สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Mama Dog Tarot Diary วันนี้จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ดวงชะตาเป็นแค่พื้นฐานส่วนหนึ่ง เราสามารถใช้การกระทำใช้กฎแรงดึงดูด ใช้พลัง self love self talk รับชมเพื่อความบันเทิงเป็น guideline และทุกคลิปเป็น Timeless นะคะ สามารถดูย้อนหลังอดีตอนาคตได้ไม่จำกัดเวลา ใช้ sense ความรู้สึก intuition ในการเลือก ไม่เลือกที่ความชอบจะตรงกว่า เลือกกองและสัญลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาในแวบแรกมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่ง ตัวอักษรเขียนว่า โอ เอ็ม จี กองที่สองนกฮูกสีชมพู และกองที่สามหลอดไฟค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปดูคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกใบแรกนะคะ โอ เอ็ม จี ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ รับฟังเพื่อเป็น guideline เป็นพลังบวกๆเท่านั้นค่ะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขอไพ่สิบใบนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่ง เส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ใบแรกคุณได้ King of Cups ใบที่สองคุณได้ Two of Wands ใบที่สาม เก้าถ้วย ใบที่สี่ The High Priestess ใบที่ห้า Nine of Cups ใบที่หก The Fool ใบที่เจ็ดคุณได้ Three of Pentacles ใบที่แปด Seven of Swords ใบที่เก้า The Magician และใบสุดท้ายคุณได้ The Hierophant กองที่หนึ่ง โอ เอ็ม จี Oh my god ลักษณะตัวตนของคุณที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีนค่ะ รองลงมาก็จะเป็นธาตุลม มิถุน ตุลกุม เล็กน้อยนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน อบอ้อมอารี ใจเย็น สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี มีจิตใจกว้างขวาง เข้าได้กับทุกคนทุกชนชั้น เกิดมาเพื่ออยู่ในตำแหน่งเส้นทางชีวิตที่ใช่ของเพื่อนๆก็คือ การเป็นผู้ให้ความสบายใจ เป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อเยียวยา healing ผู้คนนะคะ ตัวคุณมีลักษณะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำคน เป็นคนเก่ง คนฉลาด เป็นกุนซือ มีความสามารถรอบด้านนะคะ และได้รับความไว้วางใจแก่ผู้อื่นๆ ที่ใครๆก็อยากจะเข้ามาหาขอคำแนะนำปรึกษา และคุณก็จะให้ความช่วยเหลือนั้นอย่างถูกต้องค่ะ เพราะตัวคุณเป็นคนที่น่าเคารพ น่าศรัทธา น่าเชื่อถือ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่มาทางสายจิตวิญญาณค่ะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นผู้ให้แสงสว่าง คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ หรือว่าตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าจะมาทางนี้ได้เลยนะคะ แต่ในที่สุดสุดท้ายในเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณ จะได้เข้าถึงทางธรรม บรรลุธรรมไม่ว่าขั้นใดก็ขั้นหนึ่ง จนถึงขั้นสูงสุดได้เลยนะคะ คุณมีบุญเก่า มีจิตใจที่งดงามบริสุทธิ์ เคยเคยสร้างสะสมมา เคยเป็นนักปฏิบัติมา
สะสมบุญบารมี ปฏิบัติมาหลายภพหลายชาติแล้ว
มีความสงบเยือกเย็นนะคะ มีจิตใจที่เมตตา
ต่อเพื่อนร่วมโลก
มีความสามารถในการปลดปล่อยแก้ปัญหาให้ผู้คนที่เข้ามาได้เป็นอิสระ
จากความทุกข์ร้อน ความวุ่นวายกังวลใจ จากความมืดบอดทางจิตใจ ด้วยประสบการณ์ที่คุณผ่านพ้นมามากมาย จนสามารถเป็นตำราสอนผู้อื่นได้ การที่ได้ช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นอิสระจากความทุกข์ ตัวคุณเองก็จะมีอิสรภาพจากสิ่งนั้น
พันธนาการที่ติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณยังห่วงยังติดอยู่ ตัวคุณเองก็จะได้รับอิสระจากสิ่งนั้นเช่นกันค่ะ เช่นถ้าทางโลกคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน คุณก็จะได้นะคะ ทางธรรมคุณก็จะได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดหรือว่าขั้นขึ้นมาก็เป็นได้ค่ะ อาชีพที่เหมาะกับคุณ
ก็จะเป็นงานให้บริการ งานให้คำปรึกษา
ทำงานมูลนิธิ
พระนักบวชนักเทศน์
องค์กรการกุศลต่างๆ นักบำบัด นักสุขภาพจิต จิตแพทย์ จิตอาสา งานทำประโยชน์เพื่อสังคม นักสังคมสงเคราะห์ ครูบาอาจารย์ life worker หมอผีก็เป็นได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หมอดู อย่างเงี้ยค่ะ
คุณจะทำงานเกี่ยวกับสิ่งนี้ได้ดีและประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐินะคะ คุณจะไม่ชักชวน ชี้แนะ ชี้แนวทางผู้อื่นให้หลงงมงายไปในทิศทางที่ผิดๆด้วยค่ะ บางคนก็อาจจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนะคะ ตลอดจนถึงพระนิพพานก็ได้เลยนะคะ จะมีความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นไปได้ดั่งใจที่คุณปรารถนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งแล้วคุณก็เลือกสัญลักษณ์ โอ เอ็ม จี Oh my god มันก็ต้องมาทางธรรมนี่แหละค่ะ Light Worker นี่แหละค่ะ มันแน่ชัดว่ามาทางนี้ หมอดูคนอ่านไพ่นักพยากรณ์และคุณก็ทำมันได้ดีซะด้วยค่ะ ตลอดจนมีคนนับหน้าถือตานะคะ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ถ้ามองไกลๆเลยคือคุณจะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณไม่มีทางที่จะลงไปในอบายภูมิหรือต้องหลงตกเวียนว่ายไปในภพภูมิที่ต่ำอีกแน่นอนค่ะ confirm ว่าคุณจะต้องแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถานการณ์ มีแต่จะไปในที่สูง มนุษย์ สวรรค์และพระนิพพาน ขอให้คุณอวยพรให้กับตัวเองนะคะ ถ้ากำลังจิตใจของคุณยังอ่อน ก็ให้คุณอธิษฐานจิตค่ะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนา ก็มาดูการ์ดคำทำนายอีกห้าใบนะคะ เพื่อการปฏิบัติตัว เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จบรรลุในเส้นทางที่ใช่ของคุณนะคะ ใบแรกคุณได้กำจัดจุดอ่อนและข้อเสียของตัวคุณเองนะคะ ใบที่สองคุณได้เคารพรักให้เกียรติผู้อื่นเหมือนกับที่คุณทำให้กับตัวเอง ใบที่สามเปิดโลกกว้าง คุณก็จะเห็นความอบันดันมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล ใบที่สี่คุณได้ คนทุกคนล้วนมีชีวิตเป็นไปตามความคิดของตัวเขาเอง และข้อความสุดท้าย จงใช้ชีวิตแบบที่คิดว่าทุกวันมันคือปาฏิหาริย์ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Pick a Card คำทำนายเส้นทางที่ใช่ของคุณคืออะไร ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง และคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปกันต่อกองที่สองเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ รูปนกฮูกตาโต สีชมพูบนกิ่งไม้น่าเอ็นดูนะคะ กับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า เส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ขอสิบใบนะคะ ก็เลือกมาได้แล้วนะคะทั้งสิบใบ ใบแรกคุณได้หกถ้วยค่ะ ใบที่สอง Judgment ใบที่สาม หกไม้เท้า ใบที่สี่ The Wheel of Fortune ใบที่ห้าคุณได้ Eight of Wands ใบที่หก ห้าดาบ ใบที่เจ็ดค่ะ King of Wands ใบที่แปด Page of Page of Swords ใบที่เก้าคุณได้สิบเหรียญ และใบที่สิบสุดท้าย Knight of Cups ลักษณะของเพื่อนๆกลุ่มนี้เป็นไปได้ในทุกๆธาตุทุกพลังงานเลยนะคะ แต่ส่วนมากที่เห็นโดดเด่นก็คือชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร รองลงมาก็ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ก็จะเป็นไปได้ทุกธาตุรวมๆเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟมาเต็มค่ะ ทั้งหมดเลย พอเปิดหน้าไพ่มานะคะ คุณก็จะได้ไพ่ Major Arcana ใหญ่ๆ ที่ดีก็จะมีทั้ง Judgment The Wheel of Fortune ซึ่งมันจะมี power มีบทบาทในการทำนายมากๆเลยค่ะ และคุณก็ได้ไพ่เสริมที่ดีๆมาก มันที่มันสอดคล้องเกี่ยวเนื่องกันก็คือ สิบ เหรียญและ หก ถ้วยนะคะ ซึ่งมันแน่นอนเลยนะคะว่าเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณมันจะโดดเด่นไปในทางความรักค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาตินี้เกิดมาคุณจะมีการถูกกำหนด Destiny ของคุณนะคะ ฟ้าลิขิตโชคชะตามาเพื่อให้คุณได้กลับมาพบเจอกับคนรักในอดีตชาติของคุณ ซึ่งเป็นคู่บุญคู่บารมีที่มาส่งเสริมหนุนนำซึ่งกันและกันนะคะ คู่วาสนาของคุณจะมีลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นท่านรักและเพื่อนที่ดีที่เข้าใจอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขอย่างที่ไม่มีวันทำร้ายคุณค่ะ ถ้าหากว่าชาตินี้ของคุณนะคะ ยังไม่เคยเจอคนที่เป็นแบบนี้ ถ้าคุณเจอแต่คนที่มาทำร้ายคุณ เอารัดเอาเปรียบ เบียดเบียนคุณ ทำให้คุณเสียใจ นั่นแสดงว่าคนนั้นเขาไม่ใช่คู่แท้ของคุณนะคะ คุณจงรีบตัดจบเอาตัวเองออกมา ขอเสริมอีกนิดนะคะ เป็นคำคมให้คิดค่ะ อย่าอยู่ อย่ารอคอย อย่าอดทน กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า คุณจะมีการยูเนียนของคนรักเก่าในอดีตชาติที่มี passion แรงดึงดูดต่อกันสูงอย่างมหาศาล ปุ๊บปั๊บฉับพลัน แต่ในระหว่างหนทางก่อนที่จะมายูเนียนกันนะคะ ก็จะมีอุปสรรคบ้างที่คุณจะต้องทำมันให้ผ่าน เอาชนะบททดสอบจากสวรรค์ มันเป็นภารกิจเส้นทางที่ใช่ของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เพื่อนำพาคุณและคู่ให้มาเจอกันนะคะ และจุดหมายปลายทางของชีวิตคุณก็คือมันจะเป็นความสุข ความสมหวัง คุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความรักดีๆ การมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งพ่อแม่ลูก สิบเหรียญมันคือความมั่นคงมั่งคั่ง ความเติมเต็มชีวิต ถ้าคุณโสดมานานนะคะ รับรองว่าคุณจะได้พบคนรักในอดีตชาติที่เป็นคู่บุญของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าในชาตินี้ เมื่อเจอกันปุ๊บก็จะรักกันเร็วนะคะ แล้วก็จะมี plan มีการพัฒนากันไปอย่างรวดเร็ว และคุณก็จะได้มีลูกทันทีในบางคนนะคะ มันจะเป็นความรักที่อยู่กันไปยาวๆ จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ครองคู่กันไปจนแก่เฒ่า อยู่ด้วยกันจนตายจากกันไปเลยค่ะ เพราะเขาเป็นคู่แท้ที่เคยเป็นคู่ของคุณมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ และคุณเลือกนกฮูกนะคะ สัญลักษณ์นกฮูกจะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีค่ะ การมีโชคดี มีโชคลาภ การประสบความสำเร็จนะทุกอย่างมันดูเหมือนสอดคล้องกันไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้จัดวางอะไรเลยนะคะ คนกองนี้คุณเกิดมากับ The Wheel of Fortune จริงๆเลยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของความรักและการมีทรัพย์สินที่มั่นคง มีเงินมีทอง มีความร่ำรวยนะคะ ทันทีที่คุณได้พบเจอกับคน กับคนที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาของคุณคนนี้ค่ะ ได้รับชัยชนะในเรื่องของความรัก หกไม้เท้าคือ Victory Day สัญลักษณ์แห่งชัยชนะ Nine of Cups ก็เป็นไพ่ที่ดีงามมากๆที่สมควรเปิดได้ ใครเปิดได้ก็จะโชคดี เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการมีมิตรที่ดีนะคะ การมีสังคมแวดล้อมที่ดี และการได้พบเจอกับคนที่ดีๆนั่นเองค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย การฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อเรียนรู้ตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้มาพบเจอกับคนรักคนนี้ของคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูการ์ดข้อความคำแนะนำอีกห้าใบนะคะ เพื่อให้คุณได้ปฏิบัติตัวเพื่อให้บรรลุประสบผลสำเร็จกับเส้นทางที่ใช่ของคุณกันค่ะ ใบแรกคุณได้กำจัดจุดอ่อนและข้อเสียของตัวคุณเองนะคะ ใบที่สองเคารพรักให้เกียรติคนอื่นเหมือนกับที่คุณทำให้กับตัวเอง ใบที่สามจงเขียน Dream List ของคนที่คุณต้องการให้เข้ามาในชีวิตค่ะ ใบที่สี่คนทุกคนล้วนมีชีวิตที่เป็นไปตามความคิดของตัวเขาเอง และใบสุดท้ายจงเป็นตัวของตัวเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card หัวข้อเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mama Dog Tarot Diary นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ไปกันต่อกองที่สามกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ หลอดไฟ กับหัวข้อ Pick a card ที่ว่าเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ก็มาดูกันนะคะว่าคุณได้หน้าไพ่อะไรบ้าง ขอเลือกไพ่สิบใบนะคะ ว่าเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณคืออะไร ก็เลือกมาได้แล้วนะคะทั้งสิบใบ ใบแรกคุณได้ The Tower ค่ะ ใบที่สอง สามเหรียญ ใบที่สาม Two of Cups ใบที่สี่ สิบถ้วย ใบที่ห้า สองไม้เท้า ใบที่หก Nine of Pentacles ใบที่เจ็ด สามไม้เท้า ใบที่แปด คุณได้ The Chariot ใบที่เก้า The Moon ค่ะ และใบที่สิบสุดท้าย Eight of Pentacles กองนี้ก็จะมีลักษณะนิสัยของชาวธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ดินก็มีผสมบ้างเล็กน้อย แต่จะไม่มีธาตุลมนะคะ จะมองเห็นเป็นธาตุน้ำกับไฟขึ้นมาซะเยอะเลยค่ะ ธาตุไฟก็จะเป็นคนที่ขยันนะคะ มีความกระตือรือร้น เป็นนักปฏิบัติ ชอบการเอาชนะ ชอบการเรียนรู้ ชอบการแข่งขัน ส่วนชาวธาตุน้ำก็จะเป็นนักจินตนาการ นักคิด ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ความรัก ความสัมพันธ์ รวมถึงการมีเซนส์ การมีลางสังหรณ์ที่ดีค่ะ รวมๆแล้วก็จะเป็นทั้งนักคิดและนักปฏิบัติที่ดีนะคะ The Tower ขึ้นมาเป็นใบแรก นั่นก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันแบบที่ไม่คาดฝัน ชีวิตในเส้นทางที่ใช่ของเพื่อนๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่คาดฝันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ บางคนชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงช่วงวัยรุ่นนะคะ มักจะประสบปัญหากับอะไรสักอย่าง บางคนอาจจะเรียนไม่จบ ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปในทิศทางไหน จะทำยังไง จะทำอะไร จะเอายังไงกับชีวิต ชีวิตต้องตกอยู่กับความมืดมน สับสน มองหาทางออกไม่เจอ ค้นหาตัวตน ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองยังไม่เจอ เป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบาก บางคนอาจจะถูกกดดัน ถูกนินทาว่าร้าย จากสังคมผู้คนรอบข้าง โดนเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ เช่นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ คนอื่นเขาไปไกลถึงไหนกันแล้ว แต่ตัวคุณยังคงเตะฝุ่นไม่เอาไหนไม่เป็นลบเป็นพาย คนใกล้ตัวคนรอบข้างก็มักจะมองคุณในแบบนี้ค่ะ หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตช้า จนมาถึงจุดๆหนึ่งในชีวิต คุณก็จะได้พบกับจุดเปลี่ยน จุดหักเห ครั้งสำคัญในชีวิต ที่ไปในทิศทางที่ดีมาก จนแทบจะไม่น่าเชื่อค่ะ ดวงชะตาชีวิตของคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สามหลอดหลอดไฟนะคะฟันธงได้เลยว่าภายในเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกิน สามถึงหก เดือน หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบที่เรียกว่าแทบพลิกชีวิต เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ หน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อคุณได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณ อาจจะเป็น twin flame ของคุณ ที่เขาจะมีความแตกต่างจากคุณมากๆ เช่นเรื่องฐานะสังคม พื้นฐานการใช้ชีวิต อายุ แต่จะเป็นคนที่มีเคมีที่เข้ากันได้ค่ะ หรือคุณอาจจะพบกับคนรักของคุณคนนี้จากการเดินทาง ทั้งระยะทางจริงๆนะคะ หรือเมื่อคุณเริ่มมีการพัฒนาตัวเอง คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาพร้อมกับโชคลาภค่ะ จะเข้ามา support สนับสนุนเกื้อหนุนส่งเสริมชีวิตคุณ ทั้งหน้าที่ตำแหน่งการงานให้มีความเจริญรุ่งเรือง บทสรุปก็คือหนึ่งเหรียญ คือเงินก้อนใหญ่โชคลาภ ความมั่งคั่งแบบไม่จำกัด ในกรณีบางคนก็อาจจะเป็นได้ว่า เจอคนรักก่อนถึงจะประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วคุณเลือกหลอดไฟก็อาจจะบอกได้ว่าความรักคือสวิตช์ไฟที่มาเปิดแสงสว่างดวงไฟนำทางชีวิตคุณ ให้มาเบิกขุมทรัพย์ลาภก้อนใหญ่ของคุณค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะพลิกไปในทางที่ดีประสบความสำเร็จเพราะด้วยความรัก ก็มาดูการ์ดข้อความอีกห้าใบเพื่อมาแนะนำหรือขยายคำทำนาย เพื่อให้คุณได้ประสบผลสำเร็จไปในเส้นทางชีวิตที่ใช่ของคุณกันค่ะ ใบแรกคุณได้ จงใช้ชีวิตแบบที่คิดว่าทุกวันมันคือปาฏิหาริย์ ใบที่สองให้เขียน Dream List ของคุณ ใบที่สามเปิดโลกกว้างของคุณก็จะเห็นความ abundant ความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล ใบที่สี่เยียวยาตัวเองพัฒนาตัวเอง และใบสุดท้าย คนทุกคนล้วนมีชีวิตที่เป็นไปตามความคิดของเขาเอง ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคำทำนาย ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ร่ำรวย คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ